รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่แฉกับมาริโอครับตัวคุณผู้ชมไหมครับว่าไอ้เรื่องทีวีเสรีอ่ะ มันไปเอาก๊อปครับ เอาก๊อปอย่างเดียว แล้วก็ไปเอาก๊อปอย่าง ผิดมั่วครับ แล้วก็มันเอาทำร้ายของศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ มันเอาเพลงเขมรมาใส่ เอารูปของรัชกาลที่10และพระราชินีมาใส่ในเพลงเขมรครับ โอ้โห แบบนี้มั่วมากเลยครับ เพลงนี้ขอให้ อย่าไปกดติดตามช่องนี้ครับ อย่าไปกดติดตามช่องนี้ ขอผมจะสาปแช่งว่าขอให้ช่องนี้ไม่มีเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับแฉกับมาริโอตอนต่อไปนะครับ พบกับ MoM Ham นะครับ ช่องเป็นช่องก็ ช่องนี้เหมือนกันนะครับลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ